โอ้โห สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมุ่นละประโมกเนาะ อยู่แคมน้ำคลอง น้ำคลองก็ขึ้นหลายๆช่วงนี้ มารอถาเอาปลาพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าออกไปยามมองนี่ จักสิได้บ่ได้ บรรยากาศโคตรดีเลยข้างหลัง ฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำคลองก็ขึ้น เดี๋ยวมารอเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ เรือกำลังเข้าฝั่งพี่น้อง มาเบิ่งปลาว่าสิมีบ่ ปลาเพียสัก2 โล ปลาคอตายฮะแม่นบ่ เขาเจ้าถิ่มบ่หรือปลาดุก ตัวสำแขนปลาคอตาย สองตัวสามตัวมัน พอดีพอดีก้อยพอดีลาบมันนี่ ดีได้สามตัวพี่น้องเตรียม ออกไปปิ้งอยู่ทุ่งนามื้อนี้ เครื่องพร้อมครบเนาะ ไปนำกันเลยมื้อนี้ออกไปเฮ็ดกินอยู่ทุ่งนาไป ตอนนี้เฮากำลังย่างไปเมือนาเนาะพี่น้อง เครื่องครบ ซื้อเครื่องของครบเรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางออกไปทุ่งนานำกันบัดนี้ไป โอ้ ไกลเติบทุ่งนาเฮา นาแคมบ้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ย่างไป จะหาเฮ็ดกินอยู่ทุ่งนาพุ่นมื้อนี้ แซ่บนำกันมื้อนี้ไป นี่ โอ้ย นากำลังดำแล้วพี่น้องเอ้ย สีเขียวๆหน่อยหนึ่ง บ่ทันเขียวคัก ทางก็สิยากๆหน่อยหนึ่งบัดนี้ ขี้ตม ระวังแต่ล้มเท่านั้น ย่างก็ได้ <laughs> ไปไปไปเรื่อยๆ ทุ่งนาก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ย่างไปซ้ำสิฮอด ของกินครบบัดนี้ นากำลังเขียว กบเขียดกำลังมีแล้วซ้ำนี่ โอ้ สุดยอดเลยขี้ตมพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตายตายตายบัดนี้ ทางลำบากเหลือเกินบัดนี้ คุบก็บ่มีสายบัดนี้ ตายคักๆ ปุ๊บผมบ่มีซ้ายบ่นี่ ออกซะ ไปเรื่อยๆ เดินผ่านปลาอีกพี่น้องไอ้บ่นี่ผ่านปลาผ่านตมลุยโคลนมัน จัดไป <laughs> ซ้ำสิได้ คลิปหนึ่งเหมือนง่ายพี่น้องเอ้ย สุดยอด มาเจอด่านนี้อีกวันนี้พี่น้องเอ้ย เป็นขั้นใดอีกตกคักบาดนี่ ไปทางใดนี่ ทางข้าง ทางมาหน้าก็ลำบากหลายเติบพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สุดยอดเลย ธรรมศาสตร์มันสวยงามของบ้านเฮาเองเนาะ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ งาม รวม หอยก็มีพี่น้องเอ้ยครบสุด ของบ้านเฮาหากินแบบ ง่ายๆ ปูปลาหน้าหนำมีครบเบิด นี่แหละเนาะทางไปหน้าเนาะ บอลหกก็หกบอลแป้นก็แป้น ทางยางสะดวกแน่ยากแน่ บอลนี่ดำน้ำพันแล้วนากเลย น้ำพันไทยสับ เกิดสีขาวเบื่อนเบิดมื้อนี้ ฮู้เย็นสดชื่นมื้อนี้ ใกล้แล้วสิฮอดเที่ยงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย หมอแล้วบัดนี้ ได้กินข้าวเลย ผักกะแยงครบสุด ยางพาน้ำพี่น้องเอ้ย จังไหวหอดไหว โอ้เที่ยงหน้าเฮาอยู่ทางหน้านี่อีกประมาณ100 เมตรหอด ลุยเลยมันนี่ <laughs> มาหอดเที่ยงหน้าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เที่ยงหน้าเฮาอยู่ต่อหน้านี่แหละ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องเตรียมของเฮ็ดกินนำกันเลยบาดนี้ ยิงปลาตำเส้นข้าวเปียกแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ ไปเลย กะกำลังงามพี่น้องเอ้ย เขียวกินหอมเข้า ทางกินบ่ขนมนี่ อ๋อเรียบร้อยเที่ยงหน้าเฮาบัดนี้เตรียมเครื่องตำ สมกินมื้อนี้แซ่บๆ
ตัวนี้นะอากาศดี
อ่ะ ปิ้งปลาด้วยบัดนี้นางไผ่ โอ้มาหอดตรงหน้าเรียบร้อยทางนี้ก็ลกกาอยู่พี่น้องไอ้บัดนี้เดี๋ยวเฮามาปิ้งปลาเอือปลาปิ้งขาเนาะ กลางธรรมชาติเลยบัดนี้ปิ้งปลา ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เอามาปิ้งกันเลยบัดนี้ ไฟเฮาก็เป็นทานแดงเรียบร้อยมาปิ้งกันเลยพี่น้องแซ่บนำกันบัดนี้ มาบัดนี้ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บ ปลาปากตัวใหญ่ๆสดๆจากคลอง ใส่สองอันเลยบัดนี้เดี๋ยวมันหัก แต่ว่าตอก มาบัด สองอันเลยหนีบเลย ใช่บ่ ยึดที่ได้อันนั้นก็บ่ได้แหละ โอ้ น้องเอ้ยใส่ตัวหนึ่งปีกเลยบัดนี้ เครื่องเฮาก็พร้อมเนาะเรียบร้อยเนาะเครื่องตำเฮา เรียบร้อยเอิ้นคนโลกามาเฮ็ดให้กินมาเฮ็ดให้กินแน่นี่ กำลังย่างมาแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้เฮาสิตำเป็นเส้นข้าวเปียกเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆกันเลยมื้อนี้จัดไปเลย ปลาเฮาก็สุกพอดีตอนนี้เนาะพี่น้องโอ้พอดีเข้ากันเลยมื้อนี้แซ่บๆเลยมื้อนี้มากินกันพี่น้องมื้อนี้ มามื้อนี้จานมา ครบสุด ตำหุ่งแซ่บมื้อนี้ ปีอีกครั้ง บวง ปีมา ล้างชามมาใส่คนใส่ กินอยู่บ่มึงกินกูอยู่บ่ ฮะ กินกันเนาะ เราก็สร้างมาไว้อันหนึ่ง
น่ะ
เดี๋ยวล่างชอบข้ามตัวนั้นทิม
กัน
ตัวนั้นแหละ
นี่มั้ง
เอาเสร็จเอาตัวนั้นมาก่อน เสร็จมา เสร็จแล้วลวกไปเรียบร้อย ปลาแดกบานี่ ใส่เลย น้ำใส่ลงไป
กินเด็กขีดมันขาม ไม่ใส่ผักบัว ผักบัวนี่สวยงามอยู่
บ่มี มึงใส่อะไรถัง
แซ่บ
อืม ก็ได้ค่ะ
นี่จะต้องมาพริกไม่ได้นะ
ถัง ต่อไป
โอ้แซ่บ แซ่บเกลือดิบอีก <coughs> เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ คนนี้เลย แต่ทางมากินเฮา โอ้ยสุดยอด ตำเส้นข้าวเปียก
โอ้ยเสียงกับบึ้งเลย
ล้างเขาโปงเลย
หอมซะเหลือเกิน
กูตกเป็นหน่วยก่อน
เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวไปกินน้ำกันอยู่ตะกร้ามัน รอเบิ่งในคลิปหน้าคลิปนี่สุดแต่เพียงแต่เท่านี้เนาะไปกินน้ำกันเลยไป